ไปแล้วนู่น โอ้ยอาจารย์เขาเยาะเย้ยพี่เรื่องอะไรอ่ะ986ล่าช้าอ๋อ น้องอ้ำบอกว่าจะเข้าบ่าย 2ใช่ไหม อันเนี้ยเพิ่งเข้ามาถึงกรุงเทพ6 โมงเนี่ย6 โมงกว่าๆด้วย ตู้สีส้มเนี่ย ไหนน้องเบสเขาจะแบบบอกเราไว้ตรงไหนท้ายขบวนน่ะ ไปแล้วนู่น โหลากออกไปแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจัดรถ shuttle bus ปรับอากาศให้บริการรับส่งฟรีแก่ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อณบริเวณจุดจอดรถรับส่งผู้โดยสาร
ไม่เห็นมีบอกเลยน้องเบส ใช่จริงๆด้วย
ด้านหน้าอาคารสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
คันสุดท้ายนี้ใช่ไหม
ตั้งแต่เวลา 4:30 น.จนถึงเวลา 23 น.
มีรถ
ขอบคุณครับ
บพ
Attention please.
หดัดแปลง
The State Railway of Thailand have shuttle bus free service for passenger who would like to go to
คือรถพอ เนี่ยเหรอเนี่ยเห รออันเนี้ยคันสุดท้ายเนี่ยนะ
กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal
ล่าช้า260 นาทีจำนวน
บางซื่อ
2 คัน
in front of Bangkok Station
อืม
from 4:30 a.m.
อันนี้1 คันใช่ไหมคะอันนี้คือตู้ดัดแปลงใช่ไหม
to 11 p.m. Thank you.
สวัสดีค่ะวันนี้เซอร์ไพรส์มาก เธอเจอ986ล่าช้าน้องๆบอก โอ้ยอยู่กับน้องเบสกับน้องอันนี่มีความสุขมากเลยอะ ดัดแปลงมาจากรถนอนพัดลมชั้น2อ๋อ เขาก็รื้อไอ้นี้ออกไปใช่ไหม แต่ตรงนี้มันน่าจะมีแบบที่แบบว่าสำหรับให้แบบลากอุปกรณ์ขึ้นอุปกรณ์หนักขึ้นน่ะ คิดว่ารถจักรน่าจะเสีย 4402นะที่ลากเข้ามา หรือที่นอนแล้วก็เจาะประตูอ๋อตรงนี้ใช่ไหม วันก่อนนะขบวนพิเศษ ไม่ใช่ไม่แน่ใจสิว่าเป็นขบวนพิเศษหรือเปล่า ที่ไปอุบลน่ะ มีพนักงานแบบ ตู้เนี้ยตู้สินค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะ อืม ถ้างั้นเขาต้องเจาะสอง ก็คือประตูหน้าแล้วประตูหลัง สองข้างทั้งหมดสี่บานใช่ไหม เนี่ยมันเขาลากลิ้วมาต่ออีก อีอะ เสียง เหมือนพิโรธมาก ประตูทางขึ้นลงสำหรับรถจักรยานยนต์ที่จะส่งไปยังปลายทางต่างๆอ๋อจ้ะ ชั้นสี่พร้อมแล้วไปละ แต่ไปไม่ทันว่าปู่ไหนลากเข้ามาแต่ดูเหมือนจะเป็นปู่ และกำลังจะถูกลากไปเก็บในย่านพักรถอ๋อ ก็คือตรงเวิร์กใช่ไหมคะน้องเบส
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไปกับบนรถชานเมืองขบวนที่ 383 กรุงเทพไปทางชุมทางฉะเชิงเทราเที่ยวกำหนดเวลา 13:15 นาที
อือหือ
กรุณารอการโดยสารภายในบริเวณชานชาลาที่ 7 ก่อนค่ะ เมื่อขบวนรถเข้าเทียบแล้วจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง การรถไฟขออภัยในความไม่สะดวกต่อท่านผู้โดยสารณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ